สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการปิดบัญชี LINE BK นะครับสำหรับใครที่เปิดบัญชี LINE BK หรือเพื่อ ใช้งานความสะดวกหรือว่า กู้เงินผ่าน LINE BK นะครับแล้ววันนี้อยากจะปิดบัญชีนะครับ หลายๆคนคงหาแล้วหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดนะครับ เบื้องต้นเราก็เข้าไปที่ LINE BK นะครับ เอาเข้ามาที่ Line นะครับ แล้วก็ไปที่ Wallet นะเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาที่ Line แล้วก็ไปที่ Wallet นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือบัญชีตัวนี้นะครับ บัญชีนี้คือบัญชีกสิกรของเรานะครับ ส่วนบัญชีนี้คือบัญชีตัว Line BK นะครับ เราต้องการปิดนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปข้างในนะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ห้าเหลี่ยมด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ห้าเหลี่ยม ขวามือด้านบนนะครับ คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ล่างสุดเห็นไหมครับ จะมีคำล่างสุดเลยนะครับ แตะที่นี่เพื่อดำเนินการปิดบัญชีนะครับ มันจะไม่ขึ้นหัวข้อเหมือนอันอื่นนะหัวข้ออื่นนะครับ ถ้าเราคลิกนะครับที่นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนปิดบัญชี เมื่อคุณปิดบัญชียอดเงินคงเหลือในบัญชีและดอกเบี้ยคงค้างจะถูกฝากไปยังบัญชีที่กำหนดเห็นไหมครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็คลิกนะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านแล้วนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ ยืนยันข้อมูลการปิดบัญชีนะครับ ก็ไม่มีเงินนะครับในนี้นะครับโอเค บัญชีปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ปิดบัญชีครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็คือวิธีการปิดบัญชี LINE BK นะครับ ก็จะปิดบัญชีไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ